คุณเชื่อไหม คุณเองก็รวยได้
ผมรวยครับ
ผมรวยครับ
หนูรวยค่ะ
ผมก็ รวยครับ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร คุณเองก็รวยได้ หากคุณใช้ Pay Solution Pay Solution ยิ่งใช้ยิ่งรวย
โฆษณา
เฮียนี่ใครเนี่ย
ใครรวย
เอ็กต้าเหรอ
ใครมันจะไปเชื่อวะ ฮะ ยิ่งใช้ยิ่งรวย กูเห็นแม่งก็มีแต่ในโฆษณานั่นแหละ ถ้ามันรวยง่ายขนาดนี้ ไม่ต้องมีแล้วคนจนน่ะประเทศนี้แม่งรวยกันหมดทุกคนน่ะ ไม่ต้องมีใครเจ๊ง <laughs> ใครรวย ฮะใครรวย กูถามว่าใครรวย กูนี่ไงรวย รวยแต่เขือเนี่ย
จัดการดิ
ไม่ต้องการขำกัน ฮะ
จะสโลทำไมวะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นโอ้ยโอ้โห
อุ๊ย รวยแต่เขือจริงด้วยอ่ะ
ก็คือ อ่า โอ อ่า
ไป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 พัก
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่พวกเราต้องการ พวกเราอยากให้ทุกคนมีโอกาสที่รวยขึ้น
อันนี้ผลประกอบการ
และผมก็รู้ว่า ก่อนพี่จะมาถึงจุดนี้ได้ พี่ผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะขายของได้ กว่าจะเก็บเงิน กว่าจะกู้
จะไปเสนอเขาได้ยังไง
พี่ผมขอขอขอพี่นะพี่นะ
กว่าจะผ่าน กว่าจะเติบโตจนมาถึงทุกวันนี้ ผมรู้ ว่าการสู้คนเดียวมันยาก เราจึงอยากช่วยพี่ ให้ชีวิตพี่มันง่ายขึ้น เมื่อพี่รวยขึ้น ครอบครัวพี่ลูกน้องของพี่คุณภาพชีวิตมันก็จะดีขึ้น
พอแล้วพอแล้ว สุดท้ายก็โฆษณาประกันชีวิตปะวะ
ไม่ใช่ครับ
สินเชื่อมาทรงนี้ว่าปล่อยกู้ชัวร์
ไม่ใช่ครับ เพราะนี่คือโฆษณา Pay Solution
อ๋อ
บริการชำระเงินออนไลน์ที่รับเงินได้ทุกช่องทาง จ่ายผ่อนจบครบในลิงก์เดียว ที่จะช่วยให้พี่ขายของได้ง่ายขึ้น รับเงินได้มากขึ้น เพราะเรามีหลายช่องทางครับ
ก็นั่นแหละครับ พอลูกค้าของคุณเลือกได้แล้วว่าเขาจะสะดวกจ่ายแบบไหน ผ่อนหรือจะธนาคารอะไร คุณก็จะไม่พลาดซักออเดอร์ที่ลูกค้าของคุณกดสั่งเข้ามา และที่สำคัญคือคุณจะรวยมากขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณจะรับเงินได้ทุกช่องทาง รับเงินได้จากทั่วโลกด้วยลิงก์เดียว
พี่เข้าใจใช่ไหม
ง่าย งั้นพี่ขอรวยด้วยคน
Pay Solution ใช้แล้วไม่รวยแต่เขือ เพราะคุณจะเหลือแต่ รวย Pay Solution ยิ่งใช้ยิ่งรวย <laughs> คุณเองก็รวยกว่านี้ได้นะ